เจ้ามดสีแดง ยิ้มเช เลงล่า เล่นน้อยสีม่วง ยืนมองดวงดาว ดวงดาวไปแล้ว
ครับ
ส่งแสง แวววาวไฟจันทร์
เด็กชายพัชระรักสุทธี
สีอะไรลูก
อายุเพียง
สีม่วง
2 ปี 8 เดือน ยังไม่เคยเข้ารับการศึกษาในระบบโรงเรียนที่ไหนมาก่อน แต่สามารถอ่านสะกดคำตามหนังสือ หรือแม้แต่คำที่เขียนขึ้นมาใหม่ได้ หลายคนอาจคิดว่าเป็นไปได้ยาก แต่สำหรับครูสำลีรักสุทธียืนยันว่า ความสามารถของหลานชายไม่ใช่พรสวรรค์ หรือเป็นเด็กอัจฉริยะ โดยบอกว่าเด็กคนอื่นๆก็ทำได้ เพราะเชื่อว่าเกิดจากการสร้างประสบการณ์ให้กับหลาน ด้วยสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเพื่อการอ่านออกเขียนได้
ตอนแรกเนี่ยจะเรียนเริ่มจาก
ซึ่งเป็นผู้คิดค้นพัฒนาขึ้นมาใหม่
ตัว กอไก่
และอยากให้บรรดาผู้ปกครองและโรงเรียนต่างๆนำไปใช้ เพื่อแก้ปัญหาเด็กอ่านหนังสือไม่ออก เขียนไม่ได้
เป็นเรื่องง่ายๆแล้วก็เริ่มจากสระเสียงยาว
คำ
เขาจะชอบตรงนี้
และประโยคที่มี
ไม่คิดว่าเด็กไม่คิดว่าหลานตนเองเป็นอัจฉริยะและก็ ที่เรา ไม่คิดว่าเป็นอัจฉริยะเพราะว่าเราก็ยังไม่เห็นแววเขาเป็นอัจฉริยะเลยก็เหมือนกับเด็กทั่วๆไปเพียงแต่ว่าเราจัดประสบการณ์อย่างนี้ให้เขาแล้วเขาก็ <laughs> อ่านได้อย่างน่าทึ่งมากเลย นะครับก็เลยไม่คิดว่าเด็ก
คิดว่าถ้าโปรแกรมตัวนี้ไปสู่เด็กคนอื่นมันจะได้ผลประมาณนี้เหมือนกันไหมครับที่มอง
คิดว่าเชื่อว่าจะเหมือนกันเพราะเราเห็นเด็กหลายคนที่มีลักษณะเหมือนกันกับหลานเลยเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รับประสบการณ์อย่างนี้เขาไม่มีสื่ออย่างนี้ มีหนำซ้ำเนี่ยพ่อแม่บางคนยังไม่ให้เด็กจับคอมพิวเตอร์เลย
เอาเพลงอะไรก่อนหรือจะเอาเพลงอะไร
สื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเพื่อการอ่านออกเขียนได้ที่ครูสำลีพัฒนาขึ้นมา มีจำนวน 2 โปรแกรมใช้สอนควบคู่กัน โปรแกรมแรกใช้ชื่อว่า อ่านคล่องร้องเป็นเล่นเพลิน มีจำนวน 45 บทเรียน เริ่มสอนตั้งแต่ทักษะพื้นฐาน เนื้อหาประกอบด้วยการเรียนพยัญชนะไทย 45 ตัว สระ วรรณยุกต์ การแตกรูปสะกดคำ พร้อมทั้งมีเรื่องประกอบเป็นนิทานสั้น
ก็จะเริ่มจากการ
รวมถึงเกม สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน
ฉัน ชื่อ
และเพลง
กา
ช่วยเสริมการเรียนรู้ด้วย
ฉันชื่อกา สวัสดีจ้า ฉันชื่อกา คนเรียก
ก็จะเริ่มตั้งแต่
ฉัน
<clears throat> พยัญชนะ
ว่า อีกา
เราจะใช้สื่อเคลื่อนไหว
บทพยัญชนะไทยมีทั้งหมด
นะครับ
44 ตัว
จะมีภาพเคลื่อนไหวเด็กเขาจะชอบนะครับ
กอไก่
นั้นนะครับเราก็จะนำพยัญชนะ มาแต่งเป็นเรื่องง่ายๆ แล้วก็มีภาพเคลื่อนไหวเด็กก็จะชอบนอกจากเรานำมาทำเป็นนิทานสั้นๆแล้วเราก็จะทำเป็นเกมนะครับเป็นเกมประกอบ
ให้น้องๆตรวจดูอักษรที่หายไป เมื่อหาเจอแล้ว ให้คลิกเลือกตัวหนังสือสีขาวที่อยู่ในวงกลมสีแดงข้างล่าง
นอกจากนั้นเราก็จะนำไปแต่งเป็นเพลงนะครับถ้าแต่งเป็นเพลงแล้วเด็กก็จะชอบ
ลามะลิลา ขึ้นต้นมะลิซ้อนก็แตกใบอ่อนเป็นมะลิลา
อู อ่านว่า ปอ อู
ส่วนโปรแกรมที่ 2 ชื่อว่า อ่านได้อ่านดีมีความรู้
อ่านว่า งอ
เนื้อหาเป็นนิทานเสริมทักษะการอ่าน
อู
ประกอบด้วย
รูอ่านว่า
การฝึกอ่านคำที่มีสระ
รออู
อ่านแจกรูปคำสระ
อันนี้เป็นต้นจะมีเกมผสมและม่อน
อ่านกลุ่มคำที่มีสระ อ่านประโยคที่มีสระ และเรื่องคำที่มีสระ โดยท้ายบทเรียน
ถูกต้องค่ะ
มีเพลงประกอบช่วยฝึกการอ่าน
อย่างนี้เป็นต้นสระอา ก็จะเริ่มจากการ
มี สี่ ขา ลา กิน หญ้า ใน นา
ครับ
ครูสำลีบอกว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนี้มีแรงบันดาลใจมาจากหลานชาย เพราะต้องการให้หลานเป็นเด็กที่เก่ง สามารถอ่านออกเขียนได้ตั้งแต่ยังเด็ก จึงนำโปรแกรมเก่าที่มีอยู่มาพัฒนา เมื่อใช้กับหลานได้ผลดี จึงนำไปใช้กับลูกศิษย์ชั้นป.1 ในโรงเรียนที่สอนอยู่ โดยปรับปรุงเพิ่มเนื้อหาให้ครบถ้วน พร้อมทั้งสีสัน นิทาน และเพลง เพื่อเป็นจุดดึงดูดความสนใจให้กับเด็กๆ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่านว่า งอ แง แง
ในการสอนภาษาไทยนี่เราก็จะเริ่มจากการแจกลูก เมื่อเราเรียนสระพยัญชนะมาจนมากแล้วเราก็จะมาเรียนแจกลูกเพราะว่าแจกลูกนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญถ้านักเรียนแจกลูกได้นักเรียนก็จะอ่านได้เก่งอันนี้คือเป็น step แรกหรือเป็นขั้นตอนแรกนอกจากเราได้เรียนการผสมสระอื่นๆมาแล้วอันต่อไปก็จะเป็นขั้นที่2นะครับซึ่งเป็นขั้นของการอ่านเรื่องเมื่อเราแจกลูกแล้วเราก็นำเรื่องทั้งหลายนั้นมาแต่งเป็นเรื่อง
ฝึกอ่านคำและประโยค แม่ แย ดู ลูก
ครับเมื่อเรานำคำ มาให้เด็กเล่นเกมแล้วเราก็นำคำนั้นมาแต่งเป็นเพลงนะครับซึ่งเพลงนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากและก็เด็กชอบ ใครอยากจะเต้นรำก็สามารถเต้นได้นะครับตามออกเต้นตามข้างๆห้องนี้สบาย แล้วก็จะเป็นการทำให้เด็กสนุกสนานนะครับจะได้เรียนรู้และเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น
จุดเด่นของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเพื่อการอ่านออกเขียนได้ชิ้นนี้ มีการนำสีสัน เพลง คาราโอเกะ มาช่วยในการเสริมทักษะการจดจำพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ พร้อมทั้งการอ่าน ช่วยให้เด็กๆ ไม่เบื่อหน่าย และเข้าใจง่ายขึ้น
เข้าดูเกมสิเข้าดูเกม เพราะว่าเด็กนี่เขาจะชอบ ตัวอักษรชอบแถบสีที่เคลื่อนไปตามเสียงตามอ่าน แล้วเด็กเขาจะติดมันจะเข้าไป ในสมอง ในความทรงจำของเขาได้ง่าย ถ้าเราอ่านหนังสือเฉยๆเด็กเด็กจะจำยาก สาเหตุที่หลานอ่านได้ดีนี่เชื่อว่าคาราโอเกะแล้วก็ภาพที่เคลื่อนไหว ครับมีสีสัน
สำหรับการนำสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอนชิ้นนี้มาใช้กับเด็กชั้นป.1 ภายในโรงเรียนบ้านวังจานโนนสำราญ ตำบลนาคา อำเภอวาปีปทุม ครูสำลียืนยันว่า เด็กที่มีปัญหาการอ่านสะกดคำต่างๆ สามารถอ่านออกเขียนได้จริงๆ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นอกจากจะแก้ปัญหาการเขียนการอ่านของเด็กๆแล้ว ยังทำให้เด็กๆมีความสนใจ และมีความสุขกับการเรียนด้วย
ข้างหน้าปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไปข้างหน้า
เดี๋ยวนี้ลูกของดิฉันนี่รู้สึกเขียนออกอ่านออกเขียนได้ดีค่ะ แต่ก่อนนี่แกจะไม่สะกดก็ไม่เป็นเลยค่ะนี่ค่ะแกตื่นขึ้นมาแกก็อยากมาโรงเรียนค่ะ <chuckles> แต่ถ้าที่โรงเรียนมีปัญหาแกคงไม่อยากมาถ้าแกไม่สนุกกับการเรียนการสอนนี่ค่ะแต่ก่อนนี่ดิฉันเองก็จะว่าจะให้ลูกไปเรียนหนังสือที่ในเมืองค่ะแต่พอแกสะกดได้เขียนได้ก็ไม่เป็นไรค่ะเรียนอยู่ที่บ้านเราก็ได้เรียนที่ไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ
ตั้งโถไห มีโอโถ ราไดโพ โก
สื่อที่ท่านนำไปใช้ในครั้งนี้เพื่อผู้ปกครอง ที่จากการอบรมหรือนำเสนอในกิจกรรมต่างๆผู้ปกครอง ภาคภูมิใจแล้วก็ประทับใจที่สื่อตรงนี้ โดยเฉพาะท่านเอามาใช้กับเด็กที่มีปัญหาในการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยจะได้เกิดประโยชน์อย่างมากนะครับ เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ และนอกจากนั้นท่านยังก๊อปปี้หรือเขียนใส่ซีดีให้ผู้ปกครองที่ มีคอมพิวเตอร์มี DVD ที่บ้านนำไปใช้การเรียนการสอน ได้อีกนะครับ
ปัจจุบันโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเพื่อการอ่านออกเขียนได้ยังถูกใช้จำกัดอยู่ในโรงเรียนบ้านวังจานโนนสำราญเท่านั้น เป้าหมายสำคัญในอนาคตครูสำลีบอกว่าต้องการให้โปรแกรมนี้เผยแพร่ไปตามครอบครัวที่มีลูกหลาน และเกิดการนำไปใช้ตามโรงเรียนทั่วประเทศ เพื่อให้เด็กไทยอ่านออกเขียนได้ตั้งแต่ยังเล็ก เพราะเชื่อว่าในวัยเด็กสามารถสอนให้ซึมซับความรู้ประสบการณ์ต่างๆได้ง่ายและรวดเร็ว ที่สำคัญเชื่อว่าการอ่านออกเขียนได้ของเด็กเล็กไม่ใช่เกิดจากสิ่งที่เรียกว่าอัจฉริยะ แต่เกิดได้ด้วยการเรียนรู้จากสื่อที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ
คือเราอยากจะช่วยเหลือเด็กทั้งประเทศอยากจะเสนอสื่อนี้ให้กระทรวงศึกษาธิการไปเลยเพราะว่ากระทรวงศึกษาธิการที่เขาทำลงในแท็บเล็ตนะยัง ไม่ได้ประมาทเขาแต่ว่าเราสอนป.1 เองเราใช้สื่อตัวนั้นมาแล้วแล้วก็เราใช้กับของเราด้วยมันสู้ของเราไม่ได้ ครับมั่นใจเลยเพราะแท็บเล็ตเนี่ยเราไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวนี้เราใช้สื่อของเราเองเลยเพราะฉะนั้นเราอยากจะเสนอให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนำไปใช้เลย
ต้องค่ะ ต้องค่ะ อ่านแจกรูปคำสระอา กา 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 กอ อา กา